ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว ทาเคฟุสะ Kubo นะครับผม Kubo นะฮะ โอเค ก็แต่ก่อนมันไม่ใช่ตำแหน่งนี้นะ มันเป็นตำแหน่ง ปีกแล้วก็กลางรุก พอมาหลังๆแม่งจับยืนหน้าซะแล้ว นะฮะ และสไตล์ก็เป็นกองหน้าด้วยนะครับผม Kubo นะฮะ 90 boost ได้ 92 นะครับผม เป็นกองหน้านะ ลองจับยืนหน้าดูก่อน น่าจะไม่ work ยืนหน้าเป้า เพราะจบสกอร์มันก็ไม่ได้คมมาก แต่มันจะเป็นแดนพวก speed ต้นพวก balance ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Kubo โอเค skill ก็สไตล์ก็เป็นกองหน้าทั่วไปเลยนะ แต่ไม่ใช่หน้าเป้าธรรมชาติป่ะ มันเป็นแบบ ค่อนข้างจะหลายตำแหน่งมากกว่านะครับผม stat นะทางกำรุก 82 ball control 85 เลี้ยงบอล 88 ระเบิดกับตัว 87 ส่งสั้น 79 เปิดบอล 72 จบสกอร์ 77 เห็นไหมมันไม่ได้เยอะนะ ลูกตั้งเตะ 74 ความโค้ง 79 นะฮะ แล้วก็มี speed 79 speed ต้น 91 ตอนนี้เร็ว นะกระชากหายอะตอนนี้นะครับผม แต่มันก็ช้า แต่ speed ต้นดีนะครับผม พลังการยิง 83 นะ balance 90 แล้วก็ stamina 80 นะ balance ดีครองบอลดี speed ต้นดีนะสำหรับ Kubo นะ skill ครับผม double touch นะ double ข้ามหัว cut behind turn นะฮะ sole control มียิงแบบติดไซก้อย ยิงโดยไม่ต้องจับบอล เล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องไซก้อยแล้วก็เรียกฟาวล์นะครับผม ก็ skill แทงบอลมี ยืนกลางรุกน่าจะโอเคนะ ที่ฝั่งนี้ก็มันก็ช้าผมว่าถ้ากลางรุกผมว่าเจ๋วเลยนะ Kubo นะครับผมโอเคยืนหน้าเป้าไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปฮะลงสนามดีกว่า โอเคผมมา
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football
เกมแรกสำหรับ Kubo นะครับ ผม จะเล่นได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นะ
to which we look forward immensely.
ซึ่งกองหน้ามัน
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
ว่ามันยังไม่ใช่สำหรับ Kubo นะสำหรับกองหน้าเนี่ยถ้าเป็นกลาง รุกหรือ ปีกอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเล่นง่าย อันนี้ หน้าเป้าเลยว่ะ ต้องลอง ดูนะครับผม
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
Kubo นะมา จ่าย วิ่งเลยเอ้าฝั่งนู้นไม่เล่นเหรอ
The atmosphere is amicable.
ไม่รู้เหมือนกันนะ ยิงอุ้ยดีไซก้อย นะครับผมลูกนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามไม่เล่นนะแต่
Right from the first whistle, they've played with an energy that makes them good value for that early goal.
เฮ้ย โห ดีด ด้วยขวานะ Kubo ถนัดขวาแล้ว ก็ดีด
Even some of the opposing fans are clapping that.
ไซก้อยเหรอ เมื่อกี้ไม่
You just have to appreciate it.
แน่ใจเหมือนกันแต่ เป็นการดีด
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to.
ด้วยหลังเท้า นะครับผม คาเซมิโร่ครับผม มาที่ Kubo ฮะฝากไปนู่นไม่ได้ฮะปั๊มมาได้ลูกนี้ มา จ่ายมาที่เมสซี่ ก็ยังไม่ถึง
And that's been intercepted.
มา Kubo ตอกส้นไปแทงลูกนี้ยังไม่ถึงอีกแล้วนะฮะ เมสซี่มาให้ Kubo ตอกส้นไปก็ยังไม่ได้ โอ้โห จริงๆมันก็เล่นยากนะหนึ่งกองหน้าสำหรับ
Alexander Arnold.
Kubo ที่คูโบะฮะจ่ายสวยๆ
Out to the left it goes.
จินเชนโก้นะครับ ผม
He is through here.
ปาดกลับมา คาเซมิโร่คูโบะพลิกเข้าขวา ยิงโอ้โห
Oh, it's been flattened there.
ล้มมาในหน้านะผมตัวมันเล็กฮะ
This
มาที่เมดิสันนะผมมาที่คู
Maddison.
โบะลูกนี้
Passing is crisp and sharp.
ปั่น แต่มันพลิ้วดีนะเวลาแบบล็อกพลิกตัวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะลื่นตามมือเลยครับผม เนี่ยปึ๊บปับปึ๊บปับไปได้หมดผมว่านะ
He's going to be pulled down for that one.
คือมันครองบอลค่อนข้างดี balance ดีอะนะครับผมแต่ถ้าจับยืนหน้าเป้าจริงผมว่าไม่ค่อยเหมาะว่ะหรือเปล่าอันนี้คือเกมครึ่งแรกก็มียิงไป1ลูกครับผมแต่ มันก็ข้องใจตรง
So a chance here, what can they make of it?
ที่ว่าฝั่งตรงข้ามมันยังไม่เล่นอะไร เงี้ย
Well, this certainly fits the bill when it comes to the man for the occasion.
ข้องใจมา ลองฟรีคิกเป็นเท้าซ้ายอ๋อคูโบะเป็นเท้าซ้าย นะครับผมเท้าซ้ายเมื่อกี้น่าจะดีดหลังเท้าแหละ ฟรีคิกลูกนี้ ไปแล้ว ความแรงใช้ได้นะครับผมแต่ไม่ค่อยโค้งนะ ความแรงดีเลยนะคูโบะเนี่ยมาที่คูโบะฮะ
Real no-nonsense defending.
เปิดด้วยซ้ายลูกนี้ เปิดดีอยู่นะครับผม
Got it back in Tchouameni.
ที่เมดิสันนะผมขึ้นหน้ามาให้คูโบะเลยฮะ ไปลูกนี้วิ่งแล้วแทงลูกนี้ไปแล้วครับผมมา
And he's lost his man here.
โอ้โห โอ้โดนเสียบเรียบร้อย อยู่โทษดีครับ
The whistle's gone. What's he given?
มาอย่างนี้นะครับผม เฮ้ย
So a big, big chance now from 12 yards.
มัน speed มันอาจจะไม่เร็วนะครับผมแต่ผมว่า balance กับดูดิปูโยนะเว้ย ปูโยเอาไม่ลงอ่ะโอ้โห นะ
Casillas,
มาต้องให้ คูโบะว่ะ
in the context of the game, he must save it.
ยังไงต้องให้คูโบะยิงว่ะนะครับผมปูโยเอาไม่ลงว่ะเฮ้ยมันผมว่ามัน balance ดีอ่ะแล้วมันไม่ล้มอ่ะนะมันโดนเบียดก็จริงแต่มันไม่ล้มมันทรงตัวดีนะ ดูดินะครับผมจนโดนเสียบอ่ะ
Not a twitch, not a blink.
ถ้าไม่เสียบ ก็ได้ยิงอยู่ดีเมื่อกี้ ทีท่า เหมือน
Yeah, as decisive as it comes.
มัน balance ดีแล้วมัน ทรงตัวได้ดีอ่ะ
Spot chosen,
นะครับผมคูโบะเฮ้ยมันได้การอยู่นะ
spot hit. So that
โอเคผมจบเกมครึ่งแรกทำได้ดีมากๆเลยว่ะคูโบะ
Well, it's hard to say whether a 2-goal advantage under these circumstances is decisive or not, but
ได้บอลไม่เยอะ แต่จังหวะยิงผม ว่ามันเด็ดขาดเหมือนกัน นะเท้าซ้ายมี
so
skill ไซก้อย
I haven't really seen enough to indicate that the opposition
นะ balance ดีเลี้ยงบอล ดี
come out in the second half
มันโอเคเลย
and to that degree.
นะ speed เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ speed ต้นมันจัด
It has been a remarkable contest, decorated by goals,
นะฮะ speed ต้นมันจัดมันก็เลยดูแบบ เร็ว นะครับผมโอ้โหแต่
and two between them at half-time.
balance ดี นะ balance ดีโดนเบียดก็ไม่ล้มจนโดนเสียบอะถึงจะล้ม <laughs> นะครับผมโอเคเกมครึ่งหลังครับผมคูโบะเกมนี้ยิงไป2แมตช์แล้วนะจากลูกแรกแล้วก็ลูกจุดโทษนะครับผมนะ เรียกฟาวล์จุดโทษได้ก็ต้องยิงเองแหละครับผมมาเกมครึ่งหลังนะครับผมจะโชว์ฟอร์มได้หรือเปล่าเมดิสันนะผม มาที่คาเซมิโร่คูโบะไปเมสซี่คูโบะวิ่งแล้ว คืน
The pass just keeps it ticking over.
แทง ลูกนี้ได้
Oh, super ball.
ปั่นโอ้ยเข้าด้วยเหรอเฮ้ย นะมันยิงเหมือนไม่มีอะไรนะ เฮ้ย ว่ามันไม่ธรรมดาแล้ว ไม่ธรรมดาแล้ว นะ เฮ้ย มา Kubo อีกแล้วนะครับผมผมว่ามันไม่ธรรมดาแล้ว Kubo ฝากมา อาซาดไปให้ Kubo ลูกนี้ <laughs> เจอโอ้โหล้ม นะเมสซี่ครับผม ขึ้นหน้ามาก่อนมา ที่ Kubo เปิดไปเลยแม่นแม่นลูกนี้แม่นจริงนะครับผม แม่นจริง ว่าแต่จะเจาะยังไงครับผมทีนี้ ที่ Kubo ครับผมไม่ถึงลูกนี้ ดักได้ชัวเมนี่ Kubo วิ่งไหม วิ่งแล้วแทงมา ตรงนี้เล่นยากหน่อยนะฮะ เมดิสันนะผม ไปให้ Kubo ฝากให้เมสซี่ แทงมาอีกแล้วลูกนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับผม โอ้โหล้ำเยอะด้วยนะ สองคนด้วย นะครับผมไม่ล้ำได้แน่โอ้โหแต่มันเล่นดีนะ Kubo ผมว่ามันโอเคเลยนะ เนี่ยเฮ้ย มาที่ Kubo เหมือนเดิมไป แทงให้เม็ดแทงลูกนี้ไม่สวยเอาซะเลยนะครับผม
Came to nothing.
คาเซมิโร่ฮะมาทด3 นาที คาเซมิโร่จะลากไปซะหน่อยนะครับผม
Are certainly playing with an intense focus in executing their plan here.
เมดิสันฮะ ฝาก Kubo ฝากไกลๆโอเคครับผมจบเกมแรกโอ้โห
Final whistle.
นะฮะ ยิงไป3 เม็ดลูกนี้เกมนี้ คือในบางลูกมันก็แปลกๆนะคือมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันโค้งเสียบเสาแบบงงๆอ่ะ Kubo ไม่ได้การ 8.5 ในเกมนี้นะครับผมโอ้โห นะฮะฝั่งตรงข้ามแม่ง epic แม่งโอ้โห แต่ปูโยเอาไม่อยู่อ่ะจริงปูโยเอาไม่อยู่นะ ดูไฮไลท์นะครับผมอันนี้ลูกแรกก็ยังงงๆอยู่แหละเหมือนเขาแบบยังไม่ตื่นมั้ง นะครับผมลูกนี้ดีดไซก้อยนะครับผม นะดีดไซก้อยลูกไม่แรงนะ นะลูกไม่แรงนะแต่โอ้ยิงได้สวยนะลูกนี้สำหรับ Kubo นะ ดีดปังนะครับผมเรียบร้อยไปเลยนะฮะโอเค อันนี้คือลูกที่เขายิงอันนี้เขายิง เกือบโดนเหมือนกันนะแล้วก็ Kubo ฟรีคิกก็ ยากฟรีคิกอาจจะยากหน่อย นะฟรีคิกอาจจะยากหน่อย แล้วก็มีจุดโทษนะครับผมลูกนี้ตอนโดนเสียบไม่ให้ดูด้วยนะ แต่มันเอาไม่อยู่จริงๆนะคือมันเบียดกันมานานนานพอสมควรอ่ะจนเข้ากรอบเขตโทษอ่ะแล้วก็โดนเสียบนะครับผม แล้วก็มีลูกนี้นะฮะ จ่ายมาลูกนี้ก็งงๆเหมือนกันนะมันดูเหมือนไม่มีอะไรด้วยนะเนี่ย แล้วเข้าเฉยอ่ะ นะครับผมดูเหมือนไม่มีอะไร บอลโค้งอ่ะนะครับผมโอ้โห โค้งหนีมือ นะครับผมโอ้โห ดูผู้รักษาประตูดิ เชี่ยของจริงจัด นะครับผม ของจริงจัด นะโอ้เด็กคาซิยาสด้วยนะ epic ด้วยนะแต่มันแปลกๆไงเวอร์ชันคูโบมันรู้สึกว่ามันจะโหดเกินไปแล้ว จริงๆรู้สึกมันจะโหดเกินไปแล้วจ่ายส่งยิงคือความโค้งมันก็ไม่ได้เยอะนะแต่พอเล่นจริงแม่งมาเต็มว่ะนะครับผมโอเคต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
โอ เค เกมที่2 สำหรับคูโบะนะ ครับเกมแรกบอกเลยว่า
Conditions absolutely
โคตรสุดนะเอาจริง
beautiful,
ทั้งเรื่องยิงทั้งเรื่องจ่ายเรื่องหาช่องผมว่า
perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well,
กองหน้า มัน ก็ได้แบบดีเลยแหละ
no doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
นะคูโบะ โอ้ โห นะครับผม balance โคตรดี มา
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
เกมที่ 2นะครับผม ตอกส้นไปดีแล้วก็จ่ายลูกนี้
Surely must be.
หลุดได้ยิงแน่ถ้าหลุดเมื่อกี้นะครับผมที่คูโบะฮะฝาก แทง
Passing is crisp and sharp.
ยังไปนู่น
And time excellent interception.
ยิงจะเปิดโด่งแล้วแหละสมองคิดไม่ทัน สมองคิดทันแต่มือมันไปแล้วไงเทเมดิสันนะผมคูโบะวิ่งมาอย่างนี้
Maddison looking for the runner.
ดึงเข้าซ้ายปั่นอุ้ยไม่จบ
It's anyone's
ซ้ำจบไปแล้วนะครับผมโอ้โหเวลาดึงจังหวะดึงเมื่อกี้คือสุด จริง
Reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
จังหวะปั่นติด เซฟครับผม โอ้โห นะ คูโบะแม่งของจริง
Yeah, his instinct told him that the keeper would struggle to cope with that, so top marks from
ว่ะ ค่าพลัง น้อยๆนะครับผมแต่เวลาเล่นจริง แล้วโอ้โหเกินร้อย ว่ะ
I think
นะที่จวาเมนี่ ฮะ
I doubt very much that this was in the script.
ฝากคูโบะไปนู่นวิ่งแล้วส่งธรรมดา ตอกส้นไม่มันเบาไปหน่อยนะครับผมทีเมดิสันนะผม ฝากคูโบะพลิก เจมซี่เข้าเซะ
Over to the left.
เรียบร้อยเสียบอลเลยฮะทีเมดิสันนะผมคูโบะวิ่งอีกแล้วมาพลิก เจอเข้าเร็วอย่างนี้ มาเทมิโตมาครับผม
Zinchenko.
ฝากไม้คูโบะ คืน
Now it's Maddison.
มาที่ชวาเมนี่
It's Tchouameni. He is through here.
ปาด ไม่ได้อีกนะครับผมช้าไปหน่อยลูกนี้เมดิสันนะผม
Maddison.
คูโบะ พลิกโอ้โหมึง
And he's running through.
คือ ดับเครื่องชนเลยว่ะโอ้โห
Laid out to the left flank.
แล้วไม่ฟาวด้วยนะที เมดิสันนะ
The great escape.
คูโบะ เข้ากลางเมสซี่
Messi.
ปาดมาคูโบะ
And
ยังไม่ถึงอ่ะโอเคจบเกมครึ่งแรกโอ้โหเกมนี้คือน่วมเหมือนกันนะคูโบะคือโดนขับปะทะโดนเบียด
Even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
คือบางจังหวะมันควรจะ ได้ฟาวมันก็ไม่ได้นะ ที่แบบชน เต็มๆเลยอะ ไม่โดนบอลเลยนะครับผมโอ้ โห
It's a really interesting game, and they get in at half-time at 1-1.
ที่คนมือ ต้องแก้คือเรื่องของการ ฟาวไว้แหละ นะคนไอ้บอลไปได้คนห้ามไปอะไรเงี้ยแล้วแม่ งไม่ฟาวอะ
So we're just settling back into this second half.
นะ ที่คูโบะครับผมดีดมาให้
Out to the left it goes.
มิโตมะฝั่งนี้บอลลงสวยบอลลง สวย
He's lost his man.
ปาดมาคูโบะยิงซ้าย
Looking tight to shoot. It's run loose.
เข้าฝั่งถนัดเลยนะติดบล็อกนะครับผมมาที่เมดิสันนะผมคูโบะวิ่งดีพนม ฝากคูโบะไปนู่นเอ้า มิโตมะครับผม เข้ากลางก่อน ไปที่คูโบะ
Maddison.
ถึงพลิกเปิดไปนู่นเมสซี่โอ้โห
Pretty loose pass.
ไม่ถึงครับผม เกมนี้ตึงเปรี้ยเหมือนกัน นะไปให้คูโบะฝั่งโน้นนะผม
Dinamo Zagreb
ไปเมสซี่เลยฮะถึงด้วยลูกนี้ไป
good level of intensity at this stage.
ครับผมคูโบะรออยู่ข้างหน้า
They're drawing on all their resources.
2คนเท่านั้น ไม่ไหวนะครับผม
He's found a way through.
โอ้โห 2คนไม่ไหวไม่มีตัวฉีกไม่มีตัวอะไรเลย ฮะ
Really just
มาที่มิโตมะครับผม เมดิสัน ได้ไหม
Maddison in with the Challenge.
เจอเข้าเร็วไม่ไหวว่ะเมดิสันช้านะมา ที่มิโตมะ
Opportunity, Peter, for a late, late steal here.
เมดิสัน Kubo แทงลูกนี้สวยๆมาให้มิโตมะก่อน
Maddison.
ปัดเข้ากลางยิงก่อนละกัน <laughs> ไม่ได้ครับผมโอ้โห
Timed.
น่าเสียดายฮะคือเชื่อมเกมกันมาดีเลยครับผม
That's that.
จบเกมที่2เกมนี้ตึงเปรี้ยนะครับผมโอ้โห
Passion and panache and perseverance, and in the end, parity.
นะ Kubo ถือว่าเล่นดีเลย
A really good game to watch.
นะครับผมแต่มันโดนเข้าแบบ
Jim, how do you reflect on what we've seen?
กระแทกอะ แบบ โอ้โหไม่ไหวอะโดน เข้าปะทะอย่างนั้นคือน่วมครับผม
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action,
นะแต่จังหวะพลิกตัวจังหวะ balance เนี่ยดีแต่
plenty of talking points,
เน้นๆเลยก็น่าจะเป็น balance
and it ended with the right result in the end.
balance คือดีมากครับผมนะค่อนข้างที่เสียหลัก ยาก แต่ถ้าเจอเข้าแบบเต็มๆก็ไม่ไหว
Thanks to Jim, and with that, good night to you.
เกมนี้ก็ไม่ได้คาดหวังนะครับผมได้ไป6นะ ได้ไป6ในเกมนี้คือโดนเข้าแบบรุนแรงเหลือเกิน นะจังหวะหลุดเดี่ยวอย่างนี้ก็มีปั่นแต่ติดเซฟ นะครับผมก็ถือว่ายังเล่นดีอยู่นะ Kubo ก็ถือว่า คืออารมณ์แบบ ว่ามันดีเกินค่าพลังนะครับผม นะดีเกินค่าพลังนะเล่นเหมือนค่าพลังวิวตัน100อ่ะ เล่นเหมือนวิวตัน100อ่ะนะครับผมคนนี้นะโอเคประมาณนี้ละกันสำหรับทาเคฟุสะ Kubo ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้เลยแหละได้ดีด้วยซ้ำนะครับผมโอ้โหนะฮะโอเคประมาณนี้ละกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย Let's